ตบข้างบนตบข้างล่างตบข้างซ้ายตบข้างขวาตบพร้อมๆกันอะเหอะอะเหอะอือันนี้เราเล่นอยู่คนเดียวแล่วเนี่ยอะหอไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยอะหอะอะอเออไปไหนกันหมดเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันสงสัยเราจะต้องใช้คาถาวิเศษเศกเพื่อนมาเล่นด้วยละมั้ง จงมาเล่นกับเราอะเด็กใครอ่ะตัวอะไรนี่ตัวอะไรอ่ะใครอ่ะใครใครเหรอฮ้ยใครอ่ะเราเราเป็นนางเงือกน้อยหรอเราไม่ใช่นางเงือกน้อยแล้วเธอเป็นอะไรอะเราเป็นราชาโจรฉลาดราชาโจรฉลาดเหรอนี่นี่นี่อ๋อดีจังเลยอ๋อดีจังเลยอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนราชาโจรฉลาด จะจะต้องมาจาหานางเงือกใชายาเปล่าอ่ะเปล่าแล้วจะมาจับเงือกนี่นี่นี่มาจับเงือกเหรอเอาทีเอาทีแน่จริงก็ต้องจับให้ได้ด้วยนะน่อันน่จริงก็ต้องจับให้ได้ดีแน่จริงต้องจับให้ได้ดีชงชมบัตรของเธอมาเดี๋ยวนี้อ่ะไม่ให้หยอกไม่ให้หยอกไม่ให้เหรอเอาชมบัตรมาเอาชมบัตรมาไม่ให้ชมบัตรไม่ให้ชมบัตไปไปหนกลัไปดีกว่าเอาชมบัตรนางเงือกมาเอาชมบัตรนางเงือกมายอดยอดยอยเดี๋ยวเราขึ้นเรือเป็ดกอนดีกว่า นี่นี่นี่ไม่ให้สมบดอ่ะสาดน้าใสเลยไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นมาสาดน้ําใสนี่เนี่ยเราขึ้นเราขึ้นเราขึ้นเรือเรือยูนิคอร์เรือเป็แล้วเนี่ยเนี่ยเร้อใหม่ดีเอาไม่เอาอะไม่ใค่งน่ขึ้นเราจะร้องไงนะขึ้นมาก็ได้ขึ้นก็ได้จริงเปล่าจริงจริงอะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยให้นั่งยังไงอ่ะ นั่ง,งไ<ด>ง่ะถ้าทำไมไปนั่งไกลจังเลยอย่านั่งนั่งด้วยกีไม่รู้เรานั่งตรงอื่นไม่ได้แล้วทำไงต่ออ่ะยังไม่รู้อ่ะแต่ว่าจอนเนี้ยตอนนี้หิวนมแล้ววโอ้ยน้องไม้มา้ายูนิคอมมันไม่ไปต่อเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนี่ม้ายูนิคอมไม่ไปจ่อยแล้วเหรอเออเราหิวแล้วอ่ะหิวแล้วเหรอ เราก็หิวแห้วอนกเราเราเปลี่ยนที่นั่งจนเราหิวแล้วอ่ะเราก็หิวเหมือนกันอ่ะดูหน้าเราดิหน้าเราก็เออแล้วว่ะมูน้ำลายยืดหมดแล้วอ่ะเออเอาไงดีอ่ะก็ไปกินดิหาของกินเหรออุ้ยข้างล่างข้างล่างน้ำใสใสน้ำใสมากเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินข้างบนดีกว่าไหนมีอะไรกินบ้างเนี่ยไม่รู้ดิแม่พามาปิกนิคกันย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 ัน,นของกินเยอะเยอะเยะนี่หรอมีเค้กด้วยอ่ะกินไหมอ่ะเรากินแตงโมกะะ็ได้เดี๋ยวเรากินเค้กนะอาน้ำงั้ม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 เลยตำน้ำจับน้ำอ่อยหญ่ไหมอ่ะอืมงั้นงั้นแหละแต่ว่ายังไม่อิ่มโดยย่าเฮ้ยทำไมเธอนี่กินเยอะจริงๆเลย เราหิวนี่นาชั้นนายไม่หิวไม่ต้องจามเรามานะเอาเดี๋ยวเราไปหาของกินะไรเราก็ไปด้วยกันนี่แหละตกลงจะมาใช่ไหมอันเนี่ยไปไปไปดีไปไปไปแล้วเหรอไปไหนอ่ะเว้ยเว้ยเอาหัวชนนะหัวชนนะเอาหัวชนเนี่ยหัวชนนะเฮ้ยทำไมเรื่องมากงนี้มาเร็วๆหัวชนนะเจ็บปะไปแว็กินนมตรงนี้ได้นี่นามีคนมาตั้งทิ้งไว้อะกินนมเหรอ แย่ชงนมก่อนเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอชงนมชง,ชงนมเนี่ยเหรออ๋อ,ะอะจะไม่ไม่ให้เราชงก่อนน่ะเราก็เจอมาช้าเรามาก่อนอเราก็ต้องชงก่อนดิใจร้ายอ่ะใจร้ายเข้าแถวเข้าแถวใจร้ายจังเลยอ่ะกินก่อนกินก่อนโอ่เอื้อเอ,อือ้อเอ,อือ้อเอื้อจะไมกับตันจวนฉลาดไม่ให้นางเงือกก่อนหน้าทำไมอ่ะก็เราจะมาล่าสมบัตินางเงือกนี่นะ มาล่าเราด้วย้วเปล่าวะ<ร>ใจร้ายใจร้ายที่สุดเลยเราไปหาอะไรคั้งอื่นเล่นดีกว่าไปโอ้ยทางนู้นมีอะไร,ะไรด้วยอะอะไรเหรอ,อโอ้บานสีเหมือนลูกกวาดเลยอะอะไรเหรออะไรเหรอโอ้ยช้าไม่ทันใจขี่รถไปดีกว่าขี่รถเหรอโอ้เอละอะไรดีนาะ ไม่รถอะไรมั่งเนี่ยเฮ้ยเอารถสปอร์ตสุดหรูดีกว่านี่เฮ้ยเอาเฉียดตังองีเฉียดตังไม่มีตังชื้อไม่เอาไม่เอาเอาเฉียดตังเงเฉียดตังเงี้ไม่เอาไม่เอาเอาอันไหนดีอ่ะอันไหนดีเนาะมีอันไหนที่แบบเออที่เอานี้กันนี้ก็แล้วกันนี่ฉียดหยองเงี้ยเฉียดหยองได้แค่อันเดียวเององาเราเอาอันเฉีดหยองนี่แล้วกันนะไปข้างหน้ากันดีกว่าปะปะปะอู้วมีบันอะไรแจมเลยอ่ะ นั่นไงอุ้ยนั่นอะไรอ่ะมีเหมือนชายหน้าทาวอยู่ข้างในด้วยอ่ะบ้านอะไรหรอนั่นไงอ่ะชายหน้าเท้าไหนชายหน้าชาวอ่ะนี่ไงไหนเปาคือชายหน้าชาวนี่ไงมีเสาๆเนี่ยเนี่ยเหรอใช่เปล่าไม่รู้จีโอเข้าไปแล้วถ้าทางน่าจะหลงหลงอ่ะเปล่าฮะฮะฮัาชาชาลาช่วยไม่เอาละกลัวออกดีกว่าทอ้อฉัน่าสนุกดีนะโอ้ยมันน่าจะหลงอ่ะนะจะหลงเหรอไม่หลงหรอกมั้งเอาไปซะเฉยเลยไปไหนแล้วว่ามาเร็ยวมาเร็วดิมาเร็วเรีวดิ ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะอ้าวเรางงอ่ะเราทางตันแล้วอ่ะตันแล้วเหรอทางตันนะเปล่าอ่ะทางตันด้วยเหรอทางไหนอ่ะทางไหนเขาเขาไหนอยู่ไหนอเอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปทางไหนเนี่ยไม่ตันอีกแล้วตันแล้วตันอีกเอาไงดีอ่ะเขาทำไว้ทำไมเนี่ยแล้วเราจะออกได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยอ้าไม่รู้อ่ะไม่รู้อ้าฮ่าฮ่าตันนะตันนอนตันนอพี่จ๋าทำไงดีอ่ะพี่จ๋างงงงนอน่ะ จังนี้ทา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 งไหนอ่ะเอาพาเราไปตันอีกแล้วอาะจังตันอีกเร็วตันอเร็วเอาไม่หลับกันหรอกันหลับแล้วง่วงนอนเนี่ะเฮ้ยจุดจุดจุดก่อนแล้วจุดจุดจุดเฮ้ยออกก่อนเร็วมาออกใจแล้วโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะตกใจโอ้ยเข้าไปข้างในหน่อยดิมีอะไรให้เราบ้างมดั้ยมีแอปเปิ้ลได้กินได้รึเปล่าเนี่ยของใครอ่ะกินได้เหรอกินได้ ๋อชอักอันนึงนะไม่ไหวแล้วหิวไม่ไหวแล้วห uh ิวอ่ะไม่ไหวแล้วไปหาของกินก่อนดีกว่าเม้ยเราหิวข้าวอ่ะไปหา,ข,าข้าวกินก่อนเร็วเร็วเนีเ่เรากินข้าวตรงนี้ได้ใช่เปล่าใช่เร็วใช่เร็วดีนะที่เราที่เราโตขึ้นมานิดนึงนะไม่นั้นเราแย่แน่นอนเลยอ่ะขอนั่งกินก่อนแล้วกันนะขอกินข้าวก่อนโอ้ยทำไมที่นี่มีแต่โจ๊กแค่นั้นเองอ่ะน่าเบื่อจิงเลยนายได้โจ๊กเหรอเราได้อันนี้มา อะไรอ่ะจ็อปาเกตตี้โอ้ของกินเราดีไหมอยากเรากินจ็อปาเกตตี้ตรงนี้มีอะไรให้เล่นมั้งเนี่ยยายเหรอยายเหรอไงอะไรอ่ะเฮ้ยมีชุดออกใหม่าเหรอชุดใหญเหรอชุดไหนเนี่ยชุดใหอ่ะแฮปปี้นิวเยียร์ไม่เอาอ่ะชุดชุดฉี่นี้เราไม่ชอบเลยอ่ะโอ้ยใหญ่ใหญ่ยาย่โอ้อใยญ่เหรอนี่ไงโอ้ my god ชุดป๊อกอีก ป๊อกอิกกเอเออป๊อกอิดป๊อกอิ๊กเหรอเออเอออันเดี๋ยวเยลองซื้ออยู่หน่อยนะมีตังก่อนนี้อุ้ยวันนี้แม่ให้ตังมาเยอะชื่อได้แน่นอนแลยชุดป๊อกอิ๊กเหรอป๊อกอิดหน่อยครับเอาวันนี้นะคะเฮ้ยซื้อได้ด้วยเอ้ยเ้ยใช่ชุดป๊อกอิดดีกว่าป๊อกอิดป๊อกอิทป๊อกอิดซื่อได้ยังอ่ะได้แล้วได้ชุดป๊อกอิดมาแล้วอ่ะหาชื้อชุดป๊อกอิดได้ยังไงอ่ะทำไมเราซื้อไม่ได้อ่ะอันไหนป๊อกอิดเจ้าอ่ะอันนี้ป๊อกอิดไงทำไมเราไม อันนีถึงเราได้้แลวถึงเราก็ใส่ดิโอ้เราลืมอะไรอะไรของเธอนี่เธอเล่นเป็นบ่เนี่ยเราลืมอ่ะเราลืมอ่ะลืมนี่ลืมไหนไม่ได้เหรอเอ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 อเรานี่ลืมไหนไม่ใช่เหรอเดี่ยวข้างนอกกันเถอะเฮ้ยเฮ้ยไปเจ้าไหนอ่ะอุ้ยเฮ้ยยานอะไรเหรออุ้ยยานอวกาศไป ยานาวกูดที่ไหนไม่ได้ไปหาวากดูดยาน,ยานอวกาศวิ่งเราได้ยานาวกาศด้วยไหนยานเอามากาดนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้รับยานเอา,ากากแล้วได้ยานเอามากาดด้วยเหรอนี่ไง นั่งแล้วเนี่ยเรานั่งปอกยานอามอากาศด้วยอรอเราอยากได้ยานออมากาศมานานแล้วอย่างเช่เลยอย่างเช่เลยสุดยอดไปเลยเราเป็นกับตันแล้วกับตันกับตันขอจับหนนะขอจับหนนะสุดยอยเลยสุดยอดเลยเลยเย่สุดยอยเลยสุดยอดเลยข้างหลังมีแสงเหมือนไฟด้วยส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 ุดยอยเลยสุดยอยเลย